เสียงเพลงในความทรงจำ ทุกเช้าวันอาทิตย์เสียงเปียโนแผ่วเบาจะดังลอดออกมาจากบ้านไม้หลังเล็กปลายซอยผมเดินผ่านทุกครั้งก็อดสงสัยไม่ได้ว่าใครเป็นคนเล่นเพราะตลอด3 ปีที่ย้ายมาอยู่ละแวกนี้ผมไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านหลังนั้นเลย วันนี้ผมตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ประตูรั้วบ้านหลังนั้นเสียงเพลงยังคงบรรเลงอยู่เป็นเพลงคลาสสิกที่คุ้นหูแต่ผมนึกชื่อไม่ออก สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับผมเคาะประตูรั้วเบาๆเสียงเพลงหยุดลงทันทีความเงียบโรยตัวลงมาแทนที่ผมรู้สึกเกรงขึ้นมานิดหน่อยกำลังจะหันหลังกลับแต่แล้วประตูบ้านก็เปิดออก หญิงชราในชุดกระโปรงยาวสีขาวเดินออกมาใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่น สวัสดีค่ะคุณต้องการอะไรหรือเปล่าคะ ผมขอโทษที่รบกวนนะครับผมแค่อยากรู้ว่าใครเป็นคนเล่นเปียโนนะครับฟังไพเราะมากเลย รอยยิ้มของหญิงชราเจือด้วยความเศร้าเล็กน้อยฉันเองค่ะหรือจะพูดให้ถูกก็คือเคยเล่นนะค่ะ ผมสังเกตเห็นว่ามือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ฉันได้ยินเสียงเปียโนเมื่อกี้นี้นะครับ หญิงชราหัวเราะเบาๆนั่นเป็นเพียงเสียงในความทรงจำของฉันค่ะฉันสูญเสียการได้ยินไปเมื่อ10 ปีก่อนแต่ทุกเช้าวันอาทิตย์ฉันจะนั่งที่เปียโนและเล่นเพลงโปรดในหัวของฉัน ผมรู้สึกตื้นตันใจแล้วทำไมผมถึงได้ยินเสียงเปียโนล่ะครับ หญิงชรายิ้มอย่างอ่อนโยนบางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงในหัวใจของคุณเองก็ได้นะคะ นับแต่นั้นมาทุกเช้าวันอาทิตย์ผมจะแวะมาที่บ้านหลังนี้นั่งฟังเพลงที่ไม่มีเสียงแต่กลับไพเราะที่สุดในโลก